ท่าสอบในตำนานครับ ใครที่กำลังจะไปสอบใบขับขี่จำทริคนี้ครูได้ผ่านแน่นอนครับ และท้ายคลิปจะมีขนาดสนามมาให้ด้วยก่อนอื่นนะครับ เราต้องเว้นระยะห่างช่องนะครับกับรถเนี่ยประมาณ 1 เมตรนะครับ ต่อมาครับจุดที่เราจะจอดเนี่ยนะครับเราจะจอดให้ท้ายรถของเราเนี่ยเสมอกับ 3 เสาต้นหน้าเนี่ยนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เรามองเสาต้นแรกเนี่ยนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางกระจกนะครับสามเหลี่ยมประตูหลังแบบนี้แล้วหยุดครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับ ท้ายรถก็จะเสมอหรือขนานกับ 3 เสาต้นหน้าครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ช่องอยู่ด้านไหนหมุนด้านนั้นนะครับ ตอนนี้ช่องอยู่ด้านซ้ายหมุนซ้ายสุดครับ ให้คืนพวงมาลัยเล็กน้อยนะครับ เพื่อช่วยลดปัญหาช่วงล่างไม่ให้ทำงานหนักเกินไป คราวนี้เราก็ถอยหลังเข้าไปในช่องเรื่อยๆครับ จุดที่จะต้องมองคือกระจกด้านขวาย้ำกระจกด้านขวานะครับ ให้เห็นเสาด้านในสุดครับ ตรงกับไฟท้ายแล้วหยุดเลยนะครับ เมื่อขั้นตอนนี้แล้วก็คือทำการคืนพวงมาลัยกลับจนล้อตรง ส่วนวิธีการหมุนพวงมาลัยกลับล้อตรงครูเคยมีสอนแล้วนะครับ และขั้นตอนต่อมาเราถอยหลังเข้ามาตรงๆครับ ให้กระจกมองข้างทางด้านซ้าย ปิดเสาต้นแรกแบบนี้ปิดแบบเต็มเสาเลยนะครับ และสุดท้ายก็คือให้หมุนพวงมาลัยทางด้านขวาจนสุดครับ เมื่อหมุนขวาสุดแล้วอย่าลืมคืนเล็กน้อยด้วยนะครับ และถอยหลังเข้ามาในช่องช้าๆครับ จังหวะนี้สำคัญครับ ผู้ขับจะต้องมองด้านข้าง ด้านหน้าและด้านหลังสลับกันต่อเนื่องไปมาครับ และถ้าเกิดในกรณีที่เกิดปัญหาเหมือนจะเบียดเนี่ยอย่าฝืนนะครับ คราวนี้เมื่อเราถอยเข้ามาอยู่ในช่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับดีใจว่าผ่านนะครับ อย่าลืมคืนพวงมาลัยกลับให้ล้อตรง แล้วก็อย่าลืมเว้นระยะด้านหน้าเพื่อทำการเลี้ยวออกด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูความยาวของช่องจอดกันครับ ความยาวของช่องจอดเนี่ยเมื่อเราจอดรถเข้าไปในช่อง ให้ท้ายรถที่กระเสาให้บวกเพิ่มด้านหน้าอีก 2.5 เมตรครับ ความกว้างของช่องจอดเท่ากับความกว้างของตัวรถนะครับ รวมกระจกมองข้างทั้งสองข้างนะครับ และให้บวกเพิ่มอีกข้างละ 0.5 เมตรครับ นี่แหละครับคือขนาดความยาวและความกว้างของช่องจอดท่านี้ของกรมการขนส่งทางบกครับ